สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในแวดวงธุรกิจและเทคโนโลยี เรื่องนี้มาจากแซม อัลท์แมน ซี อี โอ ของ ChatGPT ผู้นำที่หลายคนยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งยุค เขาได้ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมและความคิด ที่เขาเชื่อว่าเป็นตัวแบ่งแยกมหาเศรษฐีพันล้านออกจากคนทั่วไป สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแรงบันดาลใจลอยๆ แต่คือแนวทางที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างบริษัทพันล้านได้จริง ข้อแรกคือ ความมองโลกในแง่ดี หรือ optimism คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ไม่ได้เอาแต่คิดถึงความเสี่ยงหรือปัญหาที่อาจเกิดขึ้น แต่พวกเขามุ่งไปที่สิ่งที่เป็นไปได้ ลองนึกถึง Steve Jobs หรือ Elon Musk พวกเขาไม่ปล่อยให้ความกลัวมาหยุดความฝัน แต่กลับใช้ความมองโลกในแง่ดีเป็นพลังในการสร้างสิ่งใหม่ ถ้าเราอยากเติบโต เราก็ต้องเริ่มฝึกมองหาความเป็นไปได้ แทนที่จะจมอยู่กับข้ออ้างว่าทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้ ข้อที่สองคือ ความหมกมุ่น หรือ obsession คนที่ก้าวไกลที่สุดมักจะทุ่มเททั้งเวลาและพลังงาน ให้กับสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่ามีความหมาย พวกเขาคิดถึงมันแทบจะตลอดเวลา บางคนตื่นขึ้นมากลางดึกก็ยังรีบจดไอเดียลงสมุด นี่ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่มันคือเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้เขาไปถึงจุดที่คนอื่นยอมแพ้ไปก่อน ดังนั้นลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เราหมกมุ่นคืออะไร และมันมีคุณค่าพอที่จะทุ่มชีวิตให้หรือไม่ ข้อที่สามคือ ความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือ self-belief นี่ไม่ใช่ความหยิ่งผยอง แต่เป็นความเชื่อเงียบๆ ว่าเราสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้จริง เพราะถ้าเราเองยังไม่เชื่อในตัวเอง แล้วใครจะเชื่อเรา ความมั่นใจที่แท้จริงคือการเชื่อว่า เราสามารถเรียนรู้ เติบโต และแก้ปัญหาได้ แม้ในวันที่ล้มเหลว มหาเศรษฐีจำนวนมากเริ่มต้นจากศูนย์ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือความศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ข้อที่สี่คือ พลังดิบ หรือ raw horsepower นี่คือการผสมผสาน ระหว่างความอึด ความเฉียบคมทางความคิด และวินัยการทำงาน ลองนึกภาพนักวิ่งมาราธอน ที่แม้จะเหนื่อยแต่ก็ยังวิ่งต่อไปทีละก้าว ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จก็เช่นเดียวกัน พวกเขามีทั้งสมองที่คม และหัวใจที่ไม่ยอมถอย และสุดท้ายคือ เครือข่าย หรือ networks อัลท์แมนย้ำว่าไม่มีใครทำได้เพียงลำพัง ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนความคิดใหญ่ คอ การรู้จักคนที่ใช่ ไม่ได้หมายถึงการเอาเปรียบ แต่คือการแลกเปลี่ยนโอกาส ความรู้ และแรงบันดาลใจ ลองมองไปที่ซิลิคอนวัลลีย์ ผู้ประกอบการจำนวนมากผลักดันกันและกัน สร้างระบบนิเวศที่ทำให้ความฝันเล็กๆ กลายเป็นบริษัทระดับโลก ทั้งหมดนี้คือ ห้า พฤติกรรมที่แซม อัลท์แมนบอกว่า แยกมหาเศรษฐีพันล้านออกจากคนทั่วไป หนึ่ง ความมองโลกในแง่ดี สอง ความหมกมุ่น สาม ความเชื่อมั่นในตัวเอง สี่ พลังดิบ และ ห้า เครือข่าย นี่ไม่ใช่เพียงคำคมสร้างแรงบันดาลใจ แต่มันคือคู่มือการเล่นเกมของชีวิต ที่จะเปลี่ยนอนาคตของเราได้จริง หากคุณอยากคิดแบบมหาเศรษฐี ก็จงเริ่มใช้ชีวิตแบบมหาเศรษฐีตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเริ่มหรือยัง